ขอแบบหน่อย
เอาไปทำไมครับ
จอด
รู้ไหมผมวนมากี่รอบแล้วจะเข้าก็เข้าไม่ได้แขกก็มาจะให้ทำไง
ฟังผมนะ
จะให้ผมทำไงอ่ะเดี๋ยวไลฟ์สดไม่เป็นไรมา อ่าคุยกันคุยกัน
อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง
ผมวนกี่รอบแล้วผมไปจอด standby ตรงโน้นก็แล้วตรงไหนก็แล้ว
ป๋ามาดูนี่
อ่าแล้วให้ทำไง
ดูด้วยนี่รถ
คนขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่รถมันรถมันติดแล้วป๋า
ครับอ่าติดก็รู้
ไม่อันนี้
แขกมันขึ้นแล้วแขกมันครบแล้ว
ไม่ป๋าต้องฟังผมนะ
แขกมันครบแล้วให้ทำไง
อ่า ฟังผมฟังผม
ให้ผมทำไง
ป๋าต้องไม่คือต้อง
ให้ผมวนอีกรอบเหรอให้ผมทำไงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ คือป๋าต้องประสานทางห้างนะอันนี้คือไม่เกี่ยวนะเพราะว่าผมอ่ะได้รับการร้องเรียนมาว่า
ผมจะประสานทางห้างได้ไงครับผมเป็นคนขับรถ
ไม่ คือป๋าต้อง
ผมเป็นคนขับรถผมจะประสานทางห้างได้ยังไง
ประสานประสานไกด์
ผมคุยกับรปภยังไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ฟังผมอ่ะอันนี้ฟังคือป๋าต้องประสานไกด์ให้ว่าเข้ามารับได้ไหมเพราะว่าถ้ามารับเนี่ยจอดกลางถนนอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แน่นอน
เนี่ยโทษนะครับ
ครับ
ไกด์เรียกผมสามรอบสี่รอบแล้วถามดูที่เขาโทรเรียกผมสามรอบแล้วผมวนอยู่เนี่ย
คือมันต้องเข้า
มันเข้าไม่ได้
มันต้องเข้าไปรับในห้างนะป๋า
มันเข้าไปรับไม่ได้ไง
แต่แต่ถ้าจะจอดขึ้นตรงเนี้ยมันไม่ได้แน่นอน
ผมวนแล้วสามรอบสี่รอบแล้วเข้าใจไหมครับ
ไม่เพราะรถอันนี้เพราะรถมันติดจริงๆป๋า
วนแล้วก็มันเข้าไม่ได้สองรอบก็แล้วสามรอบก็แล้วก็เข้าไม่ได้เนี่ยรอบที่สามเนี่ยให้ทำไงอ่ะ
อ่า ถ้า ถ้าจะรับถ้าจะรับตรงนี้คือเข้าไม่ได้ จอดไม่ได้แน่นอนพี่คือต้องเข้าไป
ครบยัง
มันเข้าไม่ได้
รับ
ครบยังครับ
อันนี้
ครบแล้วค่ะ
ถามดูไกด์เรียกผมกี่รอบผมวนมากี่รอบแล้ว
ไม่ อันนี้คือพี่ต้องประสานทางห้างนะ
ฮะ
ประสานแล้วแต่ว่าเขา
ผมเหนื่อยไหมผมถามว่าผมเหนื่อยไหม
อันนี้ป๋าไม่เกี่ยวเพราะว่า
จะมาเขียนใบสั่งผมอีกเหรอ
ไม่ถูกครับป๋า
ไปเขียนใบสั่งห้างโน้น
ไม่คือห้างมันไม่เกี่ยว
ผมพาแขกมาให้เขาพารายได้ไหมเขา
คือ
เอาเงินมาให้เขา
ป๋า ไม่ป๋าจะมา
ผมต้องมาเสียใบสั่งอีกแล้วครับ
ไอ้ไม่ไม่พี่ฟังนะคือต้องจะจะมาอ้างว่า
อันนี้ผมไลฟ์สดนะ
เอออันนี้ผมมาเลย
อ่ารถทัวร์เยอะแยะนะครับอ่า
ใจเย็นใจเย็น
ฟังเลยฟังเลยคือพี่จะมาจอดบนถนนอย่างเงี้ยมันไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
อย่างนั้นพี่มีที่ให้หนูจอดขึ้น
นี่นะ ไม่
อ่ะ
รถไหม
อ่ะมีที่ให้จอดไหมอ่ะถามหน่อย
อันนี้มันไม่
ผมวนแล้วไม่ใช่ผมเจตนาจะจอด
ไม่อันนี้อันนี้มาถ่ายบนสะพานแล้วก็ จุดจอดรถทางออกห้าง
อ่ะ อ่ะ แล้วทำไง
ทางออกห้างทีนี้
เข้าห้างไม่ได้เข้าห้างไม่ได้
ป๋าคือป๋าผมบอกว่า
เข้าห้างไม่ได้ครับ ก็พยายามที่จะแอบพยายามที่แอบ
ถ้าออก
เขาขึ้นเขาครบผมก็ถามไกด์แล้วครบไหมครับ
ถ้ามันจอดเนี่ยป๋าถ้ามันจอดเนี่ยแล้วมันติดผมก็ต้องออกมาดู
ครบไหมครับ ก็ต้องไปจอดตรงโน้นเหมือนกันก็ต้องอย่างโน้นก็ต้องอย่างโน้น
ก็ต้อง ไม่คือนี่มันบริเวณ
ก็ต้องอย่างโน้นก็เหมือนกัน
บริเวณสะพานก็ต้องวนออกไป
เมื่อกี้รถมันติดอยู่ท้ายแถวอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องจอดรับตรงนี้
ไม่
ท้ายแถวมันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้เนี่ย
คือต้องเข้าไปรับในห้าง
มีรถทัวร์คันหนึ่ง
อันนี้คือต้อง
แล้วคนเข้าห้างไม่ได้พี่
มันเข้าไม่ได้ครับ
คันสีขาวมัน
พี่จะมาจอดมาจอดบนถนนอ่ะ
มันเข้าไม่ได้ไม่อยากไม่ไม่ไม่ใช่ผมไม่อยากเข้าดูที่เขาต่อแถวต่อแถวเออจน
ไม่ได้ เออ อันนี้ผมผมมาผมมาไล่จนแบบโอ้โหทั้งวันแล้ววันนี้
ผมต่อมาเป็นเป็นยี่สิบนาทีนะต่อแถวเนี่ย
อันนี้จริงๆคือถ้าถ้าจะให้จอดบนถนนอ่ะผมพูดจริงนะพี่ผมอ่ะก็โดนร้องเรียน
จนไกด์บอกว่าไกด์ไกด์ไกด์เดินมาแล้ว
อันนี้หนูเข้าใจแต่ว่า
ว่าการจราจรอ่ะ
ร้องเรียนที่ห้างครับ
ไม่ไม่ประชาชน
เชิญร้องเรียนที่ห้างนะครับท้องที่เหมือนกัน
ประชาชน ไม่ประชาชนเขา
แม้ทั้งสารวัตรจราจรนะครับ
ร้องเรียนนะ
ให้ สารวัตรจราจรมาเคลียร์กับห้างด้วยพวกผมไม่อยากจะมาจริงๆพวกผมไม่อยากจะมานะครับพวกผมเดือดร้อนมากเลยตอนเนี้ย
ไม่พี่ จะมาอย่างนี้ไม่ได้
พวกผมเดือดร้อนมาก
คือ
พี่ตอนนี้หนูก็ต้องรีบไปนะ
ๆเดือดร้อนมาก
เข้าใจครับพี่แต่คือ ผมอ่ะต้องดำเนินการออกใบสั่งไปเพราะว่า
แล้วไปสั่งใครเสียพี่
ใบสั่งใครเสียผมต้องมาเสียห้างได้เงิน ผมเหนื่อยผมวนสามรอบแล้วผมต้องเสียใบสั่งอีก
คือพี่พี่จะมาอ้างแบบว่า
ผมไม่ยอมเสียไปขึ้นรถ
ว่าออกอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ยังไง เอายังไงไปเคลียร์กับห้าง อ่าถ้าถ้าผมยอมจับโดนจับผมก็ไม่ยอม
คือต้องเข้าไป
ผมเอาคนมาให้ห้าง
คือไม่อันนี้ไม่ใช่ห้างนะพี่
มันเข้าไม่ได้ครับหมวดครับหมู่ครับ
เข้าไป
ผมพยายามจะเข้าผมวนมาสามรอบแล้วต้องเข้าใจผมด้วยนะ
ไม่
ไม่ใช่ผมมารอบเดียวแล้วผมมาลักไก่ตรงนี้เลย
อาจจะมาจอดจอดอย่างเนี้ยมันจอดไม่ได้แล้วรถมันติด
แล้วจะผมทำไงครับผมวนไปแล้วไง
ต้องประสานห้าง
ผมวนไปแล้วไงครับ
ต้องประสานห้าง
โอเค
ก็ผมโทรว่าเออ
รอบหน้าไม่มีแล้วคันอื่นเขาไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือไม่
ไกด์แขกครบยังแขกครบแค่แล้วผมก็เลยมามันเข้าไม่ได้
ผมจะบอกป๋านะป๋าจะมาบอกว่าเอ้ยห้างมันเข้าไม่ได้ไม่เกี่ยว
พี่คะแล้วคันอื่นอ่ะ
คือพื้นที่พื้นที่จอดได้นะครับ มาดูไอ้หมวด หมวดครับมาดูหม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 ูมาดู หมูครับ จบกฎหมายแค่มาเฮ็ดไหนครับ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้
ขาวแดงไปจับไปจับไปจับ
มา มาฟังผม
ไปจับเลย
ไม่ป๋าเดี๋ยว
ขาวแดงเขาจอดขาวแดงไปจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปจับสิไปจับ
ป๋า ผมต้องจับป๋าก่อนไม่ป๋า
ไปจับก่อน นี่คือขาวแดง
ฟัง
เขาห้ามจอด
ผมต้องจับป๋าก่อน
เขาห้ามจอดขาวแดง
ครับผมเข้าใจแต่ป๋า
อันนี้ไม่มีขาวแดง
บริเวณสะพานมันเขตห้าม
สะพานไม่มีขาวแดง
ไม่ ป๋าเปิดดูในกฎหมายบริเวณสะพานคือเขตห้ามจอด
จอดคือจอดรับผู้โดยสารได้
มันจอดไม่ได้
แต่ไม่ใช่จอดตลอด
ป๋ามันมันจอด
เราจอดชั่วคราวจอดรับส่งได้
ถ้าจอดชั่วคราวคือขาวเหลือง
จอดรับส่งไง
ไม่จอดขาวเหลืองป๋า
ฮะ แล้วนี่มีมีอะไรไหมนี่มีอะไรไหม
บริเวณสะพาน
ฮะ
แล้วก็
นี่มีอะไรไหมอ่ะ
ไม่บริเวณทางเข้าออกห้าง
อันนี้มีอะไรไหมอ่ะ
ทางเข้าออกห้าง
ฮะ
คือห้ามจอด
มาดู ป้ายห้ามจอดตรงไหนมาดู มามีป้ายห้ามจอดไหมมา มาดู มีป้ายห้ามจอดไหมมาดู
ไม่ป๋าไปดูเลยป๋าไปดูไปดูเองป๋าเชิญเลย
มาดู
เชิญเลยเชิญเลย
มีป้ายห้ามจอดตรงไหนวะ ไหนป้ายป้ายห้ามจอดตรงไหน มาดูนะครับ มาดูนะครับ ป้ายห้ามจอดนะครับมีไหมครับ เอาดูครับ ดูนะครับมีป้ายห้ามจอดไหม นะครับ ป้ายห้ามจอดมีไหม ป้ายห้ามจอดไม่มีนะครับ ป้ายห้ามจอดไม่มีนะครับ ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหน
ป๋ากรุณา
ไม่มีป้ายห้ามจอด ไปดูป้ายห้ามจอดมีไหม
ไม่ใช่ ป๋าเปิดดูในกฎหมายคือ
มาดู
ไม่บริเวณสะพานคือเขาระบุอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีขาวเหลืองขาวแดง
ไม่ ฟังฟังบริเวณสะพานคือเขตห้ามจอด
ฮะ มันก็ต้องมีขาวเหลืองขาวแดง
แล้วบริเวณประตูต้องจอด
แล้วสะพานให้รถออกมาได้ยังไง
ไม่ ทางเลี้ยวทางเลี้ยวทางเลี้ยว
ฮะ ฮะ แล้วมีป้ายไหม
ป๋า ป๋าจะมาจอด
มันมีป้ายเตือนไหม
ทางร่วม
มีป้ายเตือนไหม
ฟังผม
ป๋าคะ
กฎหมายเขาระบุไว้อยู่แล้วทางร่วมทางแยกคือเขตห้ามจอดป๋าจะมาจอดอย่างนี้มันจอดไม่ได้อยู่ดี เออ
เราจอดนานไหมเนี่ย
ไม่คือ
เรารับคนสองนาทีถ้าไม่นั่งเถียงกันยืนเถียงกันนี่มันกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ คือมันจอดจอดอะมันจอดไม่ได้อยู่ดีป๋า
ฮะ